สวัสดีค่ะ บี บี Honey Witch ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เป็นคลิปเอ่อ อ่านพลังพลังงานแบบสุ่มนะคะ อืม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครคะ ขอดูหน่อยค่ะคุณไพ่ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครคะ เรื่องของใคร ความสัมพันธ์ใครในวันนี้ อืม อืม เดี๋ยวนะ มันเป็นพลังงานที่ เอ่อ เรา เรา เราว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่าง มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ค่ะ คือเราไม่แน่ใจว่าคุณพร้อมไปหรือยัง คุณพร้อมจะไปจากความสัมพันธ์นี้หรือยัง คือ คือเหมือนในใจคุณอะ ก็เหมือนจะอยาก move on แล้วนะ เท่า เท่าที่เห็นตรงเนี้ย เหมือนอยาก move on แต่ แต่ในขณะเดียวกันก็แบบ อีกครึ่งนึงหรืออีกเศษเสี้ยวนึงมันก็ยังรอเขาอยู่อะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย อืม เอ่อ ไม่ ไม่แน่ใจว่าคุยกันไหม บางคนอาจจะมีเรื่องระยะทางด้วย เอ้ย เดี๋ยวนะ บางคน บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขามาทำงานใน ในประเทศเดียวกับคุณแค่แป๊บๆ แล้วก็เดินทางออก ออกนอกประเทศไปอะไรเงี้ย คือเขามีธุระทางด้านการงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาได้ใกล้กัน แล้วในช่วงระยะใกล้ๆนี้เนี่ย คุณกับเขาใกล้จะห่างกันแล้วนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้ อืม เนี่ยแหละ ความสัมพันธ์นี้คือใกล้จะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ อืม มาไหนดูหน่อย วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครคะคุณไพ่ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาค่ะ ตอนนี้เป็นยังไง King of Swords Five of Pentacles Five of Swords The World Three of Cups Six of Wands The Empress Queen ดาบ แปดไม้ King ถ้วย โอเค เอ่อ ถามว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไง นะคะ เราว่าบางคนน่ะคุณ เราว่าความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะ พูดคุยอยู่กับชาวต่างชาตินะคะ ตอนนี้คุณกำลังพูดคุยอยู่กับชาวต่างชาติ ที่ คือ คุณกับเขามีมีความเหมือนกันมาก มีนิสัยที่เหมือนกันมาก คือเราเราไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้ความสัมพันธ์คุณกับเขาอาจจะมีปัญหาหรือมีมีอะไรสักอย่างหรือเปล่า คือ คุณค่อนข้างที่จะโตเป็นผู้ใหญ่มากประมาณหนึ่ง ส่วนตัวเขาก็โตเป็นผู้ใหญ่มากประมาณหนึ่งนะคะ คือนิสัยมันมันจะมีนิสัยตรรกะความคิดอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาคุยกันแล้วแล้วเรารู้สึกว่า มันคุยกันรู้เรื่อง เออ อันนี้คือความคิดเห็นตรงกันอะไรอย่างเงี้ย เราว่าปัจจุบันนี้เขาเขารักคุณนะ เขารู้สึกดีกับคุณมาก ถ้าเกิดคุณกำลังสงสัยว่าแบบเอ๊ะ เขาคิดกับฉันแค่เพื่อนหรือเปล่า หรือเขา คิดมากกว่านั้นไหมอะไรเงี้ย เออ คือ คือตอนนี้เราว่า เราเราน่าจะเออคุณน่ะน่าจะรู้สึกสับสนกับการกระทำของเขา คือบางทีอ่ะเขาทำเหมือนว่าเขาแบบ แคร์คุณนะ เหมือนจะใส่ใจ แต่บางครั้งเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าบางทีคือแบบเขาเขาไม่ เขาไม่แสดงออกอะไรเลยอ่ะ มันเลยทำให้คุณค่อนข้างสับสนว่าสรุปแล้วคิดกับคุณแค่เพื่อนหรือคิดกับคุณมากกว่านั้นอะไรเงี้ย บางคนเนี่ย ที่มันมีปัญหาตอนเนี้ย เราไม่แน่ใจว่าคุณหรือเขาอ่ะ มีคนใดคนหนึ่งแบบ มีแฟนไปแล้วหรือยัง อาจจะถึงขั้นมีลูกเลยก็ได้นะ เท่าที่เห็นตรงนี้ บางบางคนคุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับคนที่ เขามี คนคนหนึ่งอยู่แล้ว เออ เขามีคนคนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่ แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันมีการไปมาหาสู่กันตลอดนะคะ เออ คือเขาอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่แบบ ที่ที่สื่อชัดเจนว่าแบบเออเขาเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆนะอะไรประมาณนี้ แต่คุณก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่า คือบางครั้งการกระทำเขามันก็ไม่ชัด อืม คุณคุณไม่ค่อยมั่นใจ แล้วก็ บางคนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีคนใดคนหนึ่งอะ ต้องเดินทาง ต้องเดินทางนะคะ เดินทางในที่นี้ก็คืออาจจะต้องเดินทางไปทำงานอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยนะคะ หรือเอ่อปกติแล้วเนี่ยคุณกับเขามีการมามาไปไปกันอยู่แล้วนะคะ คือบางครั้งเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้กัน แล้วก็บางครั้งที่จะต้องห่างกันนะคะ บางเดือนอาจจะเป็นเดือนที่เจอกันบ่อย บางเดือนก็คือไม่เจอกันเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ได้นะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้ คือถ้าคุณสงสัยอะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะเขาชอบคุณนะ เขารู้สึกกับคุณจริงๆ ถ้าเกิด ถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยมันถูกกักเอาไว้เป็นแค่เพื่อนเนี่ย เป็นแค่เพื่อนที่รู้สึกดีๆต่อกันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมัน คือเขากักเอาไว้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเราว่าความรู้สึกเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นนะคะ อืม เท่าที่เห็นหน้าไพ่ตรงนี้นะ เนี่ยแหละ เอ่อ ถ้าเกิดคุณกับเขาตอนนี้ความสัมพันธ์ดูแบบดูต่างคนต่างมีกำแพง มีระยะห่าง มีเรื่องบางเรื่องที่ไม่กล้าพูดกันอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เรา เราว่าเขาน่าจะพยายามแบบ คือเราไม่เห็นว่าเขาจะเข้ามา จะเข้ามาพูดตรงๆไหม แต่เราว่า คือการกระทำเขาเขาน่าจะค่อนข้างแบบรีแลกซ์เวลาอยู่กับคุณมากขึ้น เพื่อ เพื่อไม่ให้สถานการณ์มันตึงมากจนเกินไปอ่ะ คือเขาจะพยายามทำแบบนี้นะ โอเค มา จริงๆ จริงๆ <laughs> มันก็บอกความรู้สึกอยู่แล้วนะ แต่ขอดูความรู้สึกเขาเพิ่มเติมหน่อยว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ อุ๊ย หล่นทุกรอบ เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ มา เขารู้สึกยังไงกับคุณ Tower The Sun Seven of Cups บางคนแบบ ถูกกักเอาไว้เป็นแค่ความสัมพันธ์แค่เพื่อนจริงๆนะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย เจ็ดเหรียญ สอง สองเหรียญ แปดเหรียญ เด็กไม้ อ่ะ Three of Wands Four of Pentacles Judgment อืม ดู Judgment หน่อย คือเขารู้สึกว่าการเจอกันของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย การเจอกันของคุณกับเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไหนดูเด็กไม้ เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณค่อนข้างจะมีกำแพงมีระยะห่างกับเขามากๆ เขาว่าอยากจะรู้ เขาว่าอยากจะรู้ใจคุณ อยากจะรู้ว่าคุณคิดยังไงกับเขา อยากจะรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ สิ่งต่างๆที่เขาแบบ ทำให้คุณมาเนี่ย เทคแคร์คุณมา ดูแลกันมาอะไรประมาณนี้ เขา เขาอยากรู้ว่าแบบ คุณ คุณรู้สึกถึงความปรารถนาดีที่เขามีให้คุณบ้างไหมอะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันค่อนข้างมีระยะห่าง มีระยะห่างมากจริงๆ บางคนเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย บาง บางคนเนี่ยมัน มัน มันเจอหน้ากันนะ แต่มันเหมือนแบบ เจอแล้วก็ไม่ ไม่ได้เคลียร์ ไม่ได้พูดอะไรอะ เหมือนมันมีปัญหาก่อนหน้านี้ด้วย ใน ในบางคนอะ มันมีปัญหาก่อนหน้านี้ ซึ่งคิดว่ามันเป็นการกระทำเล็กๆน้อยๆของอีกฝ่ายหนึ่งที่ reaction ออกไปแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบ รู้สึกว่าอีกคนหนึ่งอะพยายามปิดกั้นตัวเองอะ เออ พอ พอมี คนนึงแบบแสดงออกแบบนั้นว่าแบบอย่า อย่าเข้ามาใกล้มากอะไรประมาณนี้ มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างตึง มันค่อนข้างตึงมาก เพราะว่า เหมือนเขา เขาไม่รู้ว่าแบบสรุปแล้วคุณ คุณต้องการอะไรอ่ะ คุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ คุณต้องการให้เขาเป็นแบบไหนกับคุณ ปฏิบัติตัวแบบไหนกับคุณกันแน่ อะไรประมาณเนี้ย เออ เนี่ยแหละ ก็คือความรู้สึกเขาอะนะ เหมือนมันเป็นประมาณว่า ถ้าเลือกคุณได้ก็เลือกไปแล้ว อะไรประมาณเนี้ย เออ ถ้าเลือกคุณได้ก็เลือกไปแล้ว บางคนเขาอาจจะมีลูกแล้วก็ได้นะคะ เท่าที่เห็นตรงเนี้ย อืม เหมือนเขาแบบ เขารู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้ว แต่มัน แต่มัน มาอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้ เออ มันทำอะไรไม่ได้ เท่า เท่าที่เห็นเนี้ย เรา เราว่าความรู้สึกคุณอะกับความสัมพันธ์นี้นะ คุณปล่อยชิล คุณปล่อยชิล คุณ คุณไม่อะไรทั้งนั้น เท่า เท่าที่เห็นตรงเนี้ย คุณปล่อยชิล แต่ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ยังอยากให้เขาอยู่ตรงนี้อะ แล้วคิดว่าตัวเขาก็น่าจะรู้ว่า เออ เหมือน เหมือนต่างคนต่างรู้อะว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องอยู่ในระดับไหน ต้องอยู่ในจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใช่ ก็คือเหมือน อย่างที่บอกไปว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนใดคนหนึ่งอะอาจจะมีลูกแล้ว มีภรรยาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ และเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ อืม แต่มีการไปมาหาสู่กันอยู่ เนี่ยแหละ เท่า เท่าที่เห็น อืม ไป ไปดูกันต่อว่า แล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป ไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ จะหลุดพูดคำว่าแบบชาวกลุ่มที่หนึ่ง <laughs> The Hierophant Ace of Pentacles The Lover แปดไม้ The Moon Seven of Pentacles Ten of Cups อืม มันมีคนใดคนหนึ่งอะ มีแฟน มีครอบครัวแล้วจริงๆ อืม มีลูก มีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาต้องโฟกัสลูกเขานะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป แน่นอน มันห้าถ้วยเนี่ย มันสามารถแปลว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาได้ด้วย มีระยะทางห่างไกลนะคะ ในช่วงระยะใกล้ๆนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ความรักความคิดถึงมันยังมีค่อนข้างเยอะ ความรักความคิดถึงมีแบบล้นๆเลย ต่างคนต่างรอคอยที่จะได้มาเจอกันอีกนะคะ บางคนเนี่ยเดือนกุมภาอาจจะมีโอกาสได้เจอกันนะคะ หรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในช่วงเดือนกุมภามันน่าจะมีอะไรค่อนข้าง มันมี มันจะมีอะไรที่ค่อนข้างพิเศษนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าแบบเออ ความสัมพันธ์นี้มันแบบ มัน fulfill นะ มัน มัน คืออย่างน้อยเขาก็ทำให้อะอะไรประมาณเนี้ย อืม โอเคมาต่อ เราว่าต่อไปเนี่ยในช่วงระยะใกล้ๆเนี่ยคุณกับเขานะคะ น่าจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันน่าจะเป็นช่วงที่เขาต้องเอาเวลาไปโฟกัสครอบครัวเขาโฟกัสญาติพี่น้องของเขานะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ มีเหตุปัจจัยเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ มีมีความรู้สึกแบบเหมือนเหมือนเราเห็นว่าในช่วงระยะถัดไปอ่ะต่างคนต่างจะยังรอกันนะ เหมือนต่างคนต่างจะยังรอกันอยู่ เขายังรอคุณ คุณยังรอเขาต่างคนต่างยังคิดถึงกันนะคะ เราว่าการสื่อสารเนี่ย เรารู้สึกว่ามันจะมีบางครั้งที่เขาเงียบไป แบบนึกจะเงียบก็เงียบไปเลยอะไรเงี้ย จนบางทีมันทำให้คุณรู้สึกแบบ รู้สึก ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่สงสัย แต่แต่เป็น feel แบบ รู้สึกน้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ย รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าทำไมอีกคนนึงแบบต้องปล่อยให้ตัวเองรออะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ มันมันน่าจะมี feel นี้ มันน่าจะมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะคะ แล้วบางทีเนี่ย ถ้าเขาไม่ไม่ทักมา ไม่ไม่ติดต่อมาเนี่ย คุณก็ไม่ติดต่อไปนะคะ มันเลยทำให้ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบไปเลยนะคะ เท่าที่เห็นตรงนี้นะ แต่เราว่ามันก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังวนๆ ยังพูดคุยกันอยู่อะค่ะ ยังไม่ได้ตัดขาดไปไหนนะคะ เราเราว่าเดือนกุมภาพันธ์บางคนน่าจะมีโอกาสได้เจอกันนะคะ คือมีโอกาสได้เจอกันหรือแบบอ่ะอย่างน้อยๆเขาเขาก็น่าจะทำอะไรบางอย่างให้คุณอะไรเงี้ยค่ะ อืม เนี่ยแหละก็คือบางคนก็คือแบบน่าจะคุยอยู่กับชาวต่างชาติจริงๆนะคะ มีความแตกต่างกันทางด้านเชื้อชาติหรือแม้กระทั่งสีผิวก็ได้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ <laughs> หยิบ Oracle ผิด มา ขอดูราศีตัวคุณกับตัวเขาหน่อยค่ะ อยู่ราศีอะไร สิงห์ มีน พฤษภนะคะ แล้วก็ราศีเมษนะ เลขที่เกี่ยวข้องมีเลข ห้า สิบสอง สอง แล้วก็เลข หนึ่ง นะคะ โอเค แรนดอมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่าน pick a card อะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ ไอ จี ของเรานะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย